สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ เอฟ ซี ค่ะ วันนี้ก็อยู่ทุ่งนาค่ะพี่น้อง อยู่ทุ่งนาอยู่ทุ่งนา มาเบิ้งพระอาทิตย์ตกดิน <laughs> เพิ่นที่ว่าคุมพันว่างไรที่เจ้าก็ว่างเติบอยู่ค่ะ <laughs> ว่างเติบอยู่พี่น้อง มีความสุขหลายไปคุมพันที่พายางเลาะเบิ้งค่ะ ดูทิวทัศน์ นี่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เดี๋ยวจะเบิ้งพระอาทิตย์ตกดินนำเด้อเดี๋ยวคุมพันที่ไทยเบิ้ง นี่ค่ะ ก็จะมีก้อนเมฆบังค่ะพี่น้องบ่บ่มองบ่ค่อยถนัดบ่ค่อยชัดเจนค่ะ จะมีก้อนเมฆบัง พูนนกก็บินไปแล้วค่ะ บินกลับหลังไปแล้ว นี่ค่ะ ด้านหลังคุมพันเป็นทุ่งนาค่ะ บรรยากาศงามค่ะพี่น้องนี่ค่ะ สวยจังเลย เอฟ ซี ค่ะ นี่ค่ะ พามาเที่ยวชมทุ่งค่ะ ทุ่งที่มีแต่ตอฟางด้วยค่ะ พี่น้อง เพราะว่าไอ้เก็บเกี่ยวขึ้นไปบ้านเรียบร้อยแล้วค่ะ มีความสุขค่ะ วันนี้มาถ่ายที่ทุ่งนาค่ะ เมื่อวานนี้ไปให้อ้อยให้มันเนาะพี่น้องอาทิอุ้ยคงพันพาไปหม่องไม้ดู <laughs> พามาทุ่งนาค่ะพี่น้อง พามาที่ทุ่งนานี่แหละค่ะ เปลี่ยนบรรยากาศเนาะไป ทีนี้เราก็จะเดินขึ้นไปนู่นค่ะ เดินขึ้นไปเถียงนา เดี๋ยวก็จะกลับบ้านค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ค่ำแล้วค่ะเดี๋ยวไปทำกับข้าวให้คุณพ่อคุณแม่ทาน พาพ่อพาแม่กลับบ้านด้วยละมั้งค่ะวันนี้ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ มีความสุขมากที่สุดเลยค่ะ ขอบอก สุดยอดเลยค่ะ ถ้าจีมาตามหาคุมพันก็อยู่น้ำทงให้ทงนาด้วยค่ะพี่น้อง เราไปได้คุมพันอยู่แถวนี้ละมอมอแม่แม่แถวนี้ละ <laughs> โอ้นกบินไปแล้วค่ะหาโต เจ้าน้องน้อยคอยบินสู่เวหานกอย่างบุญนั่นนะ ที่โตหาโตครับ น่าจะพาลูกกลับบ้าน เพราะว่าค่ำแล้ว ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ เอฟ ซี ค่ะ สวัสดีค่ะ